You're listening to The Summary.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องใหญ่ที่กำลังส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยเราโดยตรงเลยนะครับ เรื่องที่สหรัฐประกาศจะใช้มาตรการภาษีตอบโต้ที่เรียกว่า reciprocal tariff นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งไทยเราเนี่ยโดนในอัตราที่ค่อนข้างสูง สูงถึง 37%เลยนะคะ
ครับ แล้วก็จะมีผลบังคับใช้ 1 สิงหาคมปี 2568 สร้างความกังวลกันเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันให้ชัดๆ ไปเลยนะคะ ว่ามาตรการนี้มันคืออะไรกันแน่ทำไมไทยถึงโดนอัตราที่สูงขนาดนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดผลกระทบมันจะกว้างแค่ไหน ทั้งเศรษฐกิจโดยรวม ภาคส่งออก ผู้ประกอบการแรงงานเกษตรกร ไปจนถึงชีวิตประจำวันเราๆท่านๆนี้แหละค่ะ โดยเราก็จะอิงข้อมูลจากหลาย ๆ สถาบันที่เขาวิเคราะห์กันไว้นะคะ
ครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ แล้วก็หาทางรับมือกัน งั้นเริ่มกันที่ตัวภาษีตอบโต้ก่อนเลยครับ แนวคิดหลักๆ ของมันคืออะไรครับเนี่ย
สีนำเข้าจากสินค้าของประเทศคู่ค้า ในอัตราที่เท่ากับประเทศนั้นๆ เก็บจากสินค้าของสหรัฐเป้าหมายที่เขาบอกก็คือต้องการลดขาดดุลการค้า แล้วก็สนับสนุนอุตสาหกรรมในประเทศเขาเองค่ะ
อ๋อครับ แต่ทีนี้ทำไมไทยถึงโดนสูงถึง 37%ล่ะครับ คือมันสูงกว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนหลายประเทศเลยนะ
ค่ะ อันเนี้ยมีการวิเคราะห์กันหลายมุมเลยนะคะ ปัจจัยแรกที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องที่เราเกินดุลการค้ากับสหรัฐค่อนข้างเยอะค่ะ น่าจะราวๆ11,000ถึง12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ
อืม เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ บางส่วนก็มองว่าอาจจะเป็นการตอบโต้ภาษีที่ไทยเคยใช้ในอดีต หรืออาจจะเป็นสูตรคำนวณง่าย ๆ ที่อิงตัวเลขขาดดุลการค้าเป็นหลักเลย อย่างที่เคยมีบทวิเคราะห์ของ KKKP เขาให้ข้อสังเกตไว้นะคะ
ครับครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีความกังวลเรื่องที่แบบว่าไทยอาจจะถูกใช้เป็นทางผ่านสินค้าจีน หรือที่เรียกว่า transshipment นะคะ
อ๋อ คือส่งผ่านไทยเพื่อเลี่ยงภาษี
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี หรือ non-tariff barriers ด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่จริง ๆ ครับ แล้วผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยล่ะครับ โดยเฉพาะภาคส่งออกที่เราพึ่งพาสหรัฐมากๆ เนี่ย จะรุนแรงแค่ไหนครับ
อันนี้รุนแรงแน่นอนค่ะ เพราะต้องไม่ลืมว่าการส่งออกบ้านเราเนี่ยสัดส่วนมันสูงถึงราวๆ 57%ของ GDP เลยนะคะ
ครับ ครึ่งกว่าๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วตลาดสหรัฐก็เป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเรา คิดเป็นสัดส่วนก็เกือบ 19%ของการส่งออกทั้งหมด มีสถาบันวิจัยบางแห่งเขาประเมินว่า ถ้าเราโดนภาษีเต็มๆ 37%เนี่ย อาจจะฉุด GDP ปีนั้นให้ติดลบได้เลยนะคะ
โห GDP ถึงขั้นติดลบได้เลยเหรอครับ อันนี้น่ากังวลมากจริง ๆ แล้วสินค้ากลุ่มไหนครับที่จะโดนผลกระทบหนักที่สุด
กลุ่มหลักๆ ก็คือสินค้าที่เราส่งออกไปสหรัฐเยอะๆ นะคะ เช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่างคอมพิวเตอร์ ชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็พวกเซมิคอนดักเตอร์
ครับ
หรือว่าพวกชิ้นส่วนที่เราส่งไปประกอบที่อื่นก็โดนด้วย
อื คำถามดีค่ะ คือมันไม่ได้กระทบแค่สินค้าสำเร็จรูปนะคะ มันยังรวมไปถึงสินค้าขั้นกลางที่เราส่งไปประกอบต่อ อย่างเช่น ส่งไปจีนหรือในอาเซียนก่อน แล้วค่อยส่งต่อไปสหรัฐ อย่างพวกยางรถยนต์ หรือชิ้นส่วนยานยนต์ต่างๆ อันนั้นก็โดนผลกระทบไปด้วยค่ะ
เหมือนโดนสองเด้งเลยนะครับเนี่ย ทั้งส่งตรง ทั้งส่งผ่านที่อื่น ไม่ใช่แค่ว่าสินค้าไทยจะแพงขึ้นอย่างเดียว แต่เรายังเสียเปรียบคู่แข่งด้วยสิครับ โดยเฉพาะเวียดนามที่ได้ยินว่าโดนภาษีต่ำกว่าเรา
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นประเด็นสำคัญมาก สินค้าไทยจะเสียเปรียบเรื่องราคาทันทีเลยค่ะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่างเวียดนาม แล้วยังมีความเสี่ยงอีกนะคะว่า สินค้าจีนที่เขาเข้าตลาดสหรัฐได้ยากขึ้น อาจจะหันมาทะลักเข้าตลาดไทยหรือตลาดอื่น ๆ ในภูมิภาคแทน
อืม กลายเป็นว่าการแข่งขันในบ้านเราเองแล้วก็ในตลาดอื่นที่เราส่งออกก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
ผลกระทบมันดูไม่ได้อยู่แค่ภาคอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ แล้วนะครับ เหมือนจะลามลงไปถึงระดับฐานรากเลย
แน่นอนค่ะ กลุ่มแรกที่น่าห่วงมาก ๆ คือพี่น้องแรงงานในภาคอุตสาหกรรมส่งออกเลยค่ะ ที่อาจจะต้องเจอการลดชั่วโมงทำงาน หรืออาจจะถึงขั้นเลิกจ้าง เขาคาดกันว่าอาจจะกระทบแรงงานในระบบเป็นล้านคนได้เลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ
เป็นล้านคนเลยเหรอครับ
ค่ะ ถัดมาก็คือกลุ่ม SME ที่เป็นผู้ผลิตรับจ้างหรือ OEM อะค่ะ พวกรับจ้างผลิตให้แบรนด์อื่น กลุ่มนี้ก็จะเสี่ยงสูงมากที่จะโดนยกเลิกออเดอร์ หรือโดนกดราคา ซึ่งแบบว่าเขาอาจจะสายป่านสั้นกว่ารายใหญ่ ก็อาจจะต้องปิดกิจการไปก่อนได้ค่ะ
โหน่าเห็นใจจริง ๆ ครับ แล้วพวกพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปหรือพี่น้องเกษตรกรล่ะครับ จะโดนผลกระทบยังไงบ้างครับ
คือพอเศรษฐกิจโดยรวมมันซบเซากำลังซื้อคนในประเทศก็จะลดลงไปด้วยพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยก็จะขายของได้น้อยลงตามไปค่ะ
ครับ
ส่วนเกษตรกร ถ้าสินค้าเกษตรแปรรูปส่งออกได้น้อยลง อย่างทูน่า น้ำผลไม้ ข้าว ราคาผลผลิตก็อาจจะตกต่ำลงได้ หรืออาจจะเจอสินค้าเกษตรราคาถูกจากจีน เช่น กระเทียม พริกแห้ง เข้ามาตีตลาดในประเทศเรามากขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วมันกระทบเป็นลูกโซ่ยาวเลยนะครับเนี่ย อาจจะวนกลับไปซ้ำเติมปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เราก็มีอยู่เยอะแล้วด้วย
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้ในฝั่งของตลาดการเงินการลงทุนบ้างครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ในตลาดเงินที่เห็นชัดๆ ก็คือค่าเงินบาทจะผันผวนสูงขึ้นนะคะ แต่แนวโน้มหลักๆ เนี่ยคือแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ แต่ส่วนใหญ่ก็มาจากปัจจัยที่ดอลลาร์เขาอ่อนค่าลงเองนะคะ มีคาดการณ์ว่าสิ้นปีอาจจะอยู่แถวๆ 31บาท50 ถึง 32บาท50 ต่อดอลลาร์ค่ะ
ครับ แล้วการลงทุนเหรอครับ
ด้านการลงทุนความไม่แน่นอนสูงแบบนี้ ภาคธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะชะลอการลงทุนใหม่ๆ ออกไปก่อนค่ะ รอดูสถานการณ์หรือที่เรียกว่า wait and see
รอดูก่อน
ค่ะ ระยะยาวก็มีความเสี่ยงที่อาจจะมีการย้ายฐานการผลิตออกจากไทย ถ้าภาษีเราสูงกว่าคู่แข่งมากๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสได้อานิสงส์จากการย้ายฐานหนีสงครามการค้าจากจีนในบางอุตสาหกรรมเหมือนกันค่ะ
อื ก็มีทั้งเสี่ยงทั้งโอกาสนะครับ
ค่ะ แต่ก็มีความเสี่ยงใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาอีก เช่น การที่สหรัฐอาจจะจำกัดการส่งออกชิป AI ขั้นสูงมาไทย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะกระทบแผนที่เราจะยกระดับอุตสาหกรรมเหมือนกันค่ะ
ดูเหมือนเรากำลังเผชิญความท้าทายหลายด้านมาก ๆ พร้อม ๆ กันเลยนะครับ แล้วแนวทางการปรับตัวหรือรับมือทั้งภาครัฐทั้งเอกชนควรจะเป็นไปในทิศทางไหนดีครับ
สำหรับภาครัฐนะคะ โจทย์เร่งด่วนที่สุดเลยก็คือการเจรจาต่อรองค่ะ พยายามลดอัตราภาษีลงให้ได้มากที่สุด อาจจะตั้งเป้าให้ใกล้เคียงกับเวียดนามก็ยังดี แล้วก็ต้องควบคู่ไปกับการออกมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ทั้งกลุ่ม SME แล้วก็แรงงานค่ะ
ครับ ต้องมีมาตรการเยียวยา
ใช่ค่ะ รวมถึงการป้องกันการสวมสิทธิ์สินค้า หรือการทุ่มตลาดจากต่างประเทศด้วย แล้วก็การหาตลาดส่งออกใหม่ๆ เพิ่มเติม รวมถึงอาจจะต้องพิจารณาปรับโครงสร้างภาษีนำเข้าบางรายการเพื่อช่วยลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการด้วยค่ะ
ครับ แล้วในฝั่งของผู้ประกอบการเอง โดยเฉพาะ SME ล่ะครับ ควรจะปรับตัวยังไงดี
ภาคเอกชนกับ SME นี่จำเป็นต้องปรับกลยุทธ์เลยค่ะ อาจจะลองใช้แนวทาง 4P ที่ทาง SCB EIC เขาเคยเสนอไว้ก็ได้นะคะ คือ Product ปรับปรุงพัฒนาสินค้าให้แตกต่าง Place คือกระจายความเสี่ยงไปตลาดใหม่ๆ อย่าพึ่งตลาดเดียว Preparedness คือเตรียมพร้อมภายในบริหารสต็อกบริหารต้นทุนให้ดี และสุดท้าย Productivity คือเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตค่ะ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากพวกข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ที่ไทยเรามีอยู่กับประเทศต่างๆ ให้มากขึ้นด้วยค่ะ
อืม ครับ ดูเป็นแนวทางที่ต้องทำหลายอย่างเลย
ค่ะ แล้วก็ในภาพรวมระยะยาวนะคะ นี่อาจจะเป็นโอกาสให้ไทยเราต้องจริงจังกับการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ลดการพึ่งพิงการส่งออกไปตลาดใดตลาดหนึ่งมากเกินไป ต้องมุ่งเน้นการยกระดับอุตสาหกรรมที่เรามีศักยภาพ แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันโดยรวมของประเทศค่ะ
สรุปได้ว่าผลกระทบจากกำแพงภาษีของสหรัฐครั้งนี้เนี่ยเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ แล้วก็ซับซ้อนมากจริง ๆ นะครับสำหรับเศรษฐกิจไทย กระทบตั้งแต่ภาพใหญ่ระดับประเทศ ลงไปถึงปากท้องของประชาชนทั่วไปเลย ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงมาก ๆ
ใช่เลยค่ะ แต่ก็อย่างว่านะคะ ในทุกวิกฤตก็มักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอเหมือนกัน
นั่นสินะครับ ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อก็คือว่า ประเทศไทยเราจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตครั้งนี้ ให้เป็นโอกาสในการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้อย่างไง แล้วภูมิทัศน์การค้าโลกที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ จะผลักดันให้ประเทศไทยต้องปรับเปลี่ยนทิศทางการพัฒนาไปในรูปแบบไหนในอนาคต ก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตาม แล้วก็หาคำตอบกันต่อไปนะครับ